สวัสดีค่ะพี่น้อง มาแล้ว แม่ลำเภาตะลุวันพาเพลินมาแล้วพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องมาลงท่งลงท่า ขึ้นโคกลงโนนคือเก่าเหมือนเดิมกับสองเฒ่า
สวัสดีครับ
เอาว่ามืดอึกคือแท้พ่อ
ฮะ
มืด มืดแต่กันอึกคือแท้
บ่แม่นข่อยดำเด้
แน่ อย่ายกขึ้นสูงแล้วมันขี้โพขี้เดียด
ออกมาเบิ่งบักแตง
แม่น
ออกมาเบิ่งบักแตงแล้วก็เด้ อันเมื่อวานนี่แม่ลำเภาเราเอาอัน
แม่ลำเภาเอาปุ๋ยมาใส่บักแตงแต่สักข้างแล้วพี่น้องนี่
สักข้างเนี่ย
ตะกี้ปลูกหยังไว้ อาจารย์ต่ายลาวเอาปุ๋ยใส่ ลาวเอาใส่หลาย มันสิยุบลงเบิด อันนี้แม่ลำเภาก็เลยว่าเจ้าอย่าไปใส่ ข่อยสิเป็นผู้ใส่เอง เมื่อวานแม่ลำเภาเอาปุ๋ยมาใส่ มันมาเบิ่งว่ามันสิยุบบ่ มันบ่ยุบ มันกำลังงามพี่น้อง <laughs> ใส่สักข้างแล้ว บักแตงหยัง บักแตงค้างติพ่อ
บักแตงใหญ่
บักแตงใหญ่ บักแตงช้าง เฮาตะกี้บักแตงค้าง โอ้
บ่แม่นบักแตงช้างดอก บักแตงที่ซื้ออยู่ตลาด มันสิน้อยประมาณค่านี้นะพี่น้อง โอ้ แต่ว่าก็ชื่อว่าเป็นบักแตงใหญ่นะ บักแตงช้าง
ติ แตงช้างตะกี้กันปลูกเด้อเป็นสาว
เคยปลูกอยู่ติ
ว้าย กันนี่เราผู้หนึ่ง
หุ่นคือบักแตง
<laughs> ปลูกบักแตงตะกี้หาบโหดนะ ใส่บักแตงค้าง ยามสิไป ยามเฮาอันนี่แล้ว เฮาก็มาตัดไม้ติ้วไว้
มาโพดโพดเลย เงานี่ไหม
ว่าสิลกออก จักสิลกต้นใดออก
เสียดาย
เสียดายเห็นไหม ถ้าบ่ลกออกก็สิซีด แต่ว่าคันตอนนี้น่ะบ่ลกละ ลิตน <laughs> เพื่อสิเกิดให้
ให้ไรบนว่ามาเบิ่งแต่บักแตงซื่อๆเด้
แม่น
พาพี่น้องไปเบิ่ง
มาเฮ็ดอีหยังแหน่ เว้าสู่พี่น้องเขาฟัง
เอาเบิ่งบั้งกบ
โอ้ เพิ่นลอยมาใส่บั้งกบไว้พี่น้อง
ลอยใส่บั้งกบไว้ห้าบั้ง
ห้าบั้ง เออ
ใส่สาลองเบิ่งแก้แค้น
โอ้
แต่พาพี่น้องพาไปเบิ่ง
ไป ไป หาเลาะเบิ่ง ไม่ไร มีสองอย่าง
มันมีใส่สามสา ใส่สาป่าอ้อยนี่นะพี่น้อง ไป
เดินเดินเดินไปกับไอ้เสื้อแดงกับสองเฒ่า นี่แหละพี่น้อง
เอาไปอยู่บ่นี่ เอาไปนี่ซะก่อนก็ได้หรอก
<laughs>
มากินอยู่เลาะสาอยู่
หากินอยู่เลาะนี่แหละมันบ่
ลองมึงได้ก่อน
<laughs> โอ้ ตาย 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 อย่า นี่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลายตาเด้อ ฝนก็ตกลิ้นยินแยะยินแยะอยู่เด้อเดี๋ยวนี้พี่น้อง ฝนตกลิ้นนี่ เดี๋ยวจังใดกะประทานอภัยพี่น้อง มื้อนั้นเพิ่นมาตัดอยู่นี่แหละ เพิ่นได้ค่าบาทอยู่นั่น เพิ่นมาตัดอยู่เลาะสาเลาะ แม่นหยัง แม่นหยัง เดี๋ยวไปคือกำปื้อปื้ออยู่แท้ ป๊าด จักโตพ่อ
โอ้ย นับบ่ถ้วนว่ะ เบิ่งเด้อ
เป็นอีปูเป็น 10
สาม หก เก้า 10 11 12 ตัว
ปื๊ด อีปู
หลังเดียว 12 ตัวพี่น้อง บ่อยากเชื่อก็ต้อง
เดี๋ยวเพิ่นว่าบ่อยากเชื่อสายตาเนาะ
ไอ้บ่อยากเชื่อสายตา ไป ไปทางพุ่น
ไปทางใดเนี่ย
คือทางพุ่น
ใส่ทางใดไป ไปนี่ก็ได้คือกัน ไปยัง
ตัดหญ้ามาเปลี่ยนให้แต่มีกบไปแต่นี่มันหนีเราไปจัก
ไปนำกันพี่น้อง ไปนำกัน
ล้างก่อน ตัวกินหัวปลาข่อยจนเบิด มันขังไว้
เอาวนมีผู้มายามเอากบแล้วก็อีปูมาใส่ไว้ให้เตี้ย
ห่วย มันก็ดีปานนั้น
เตี้ย
คันว่าอย่างนั้นก็ดีปานนั้น
มันพ่อใหญ่เตี้ย
สงสัยพ่อใหญ่
มันพ่อใหญ่เตี้ย มาเอากบแล้วอีปูใส่ไว้ให้
ยังวะ
<laughs> โอ้ย บืน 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 พี่น้อง บืน นี่ล่ะเพิ่นว่า อันเอิงบืนคู่ เออ ไปนำกันกับสองเฒ่า คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง จั่งใดก็อย่าถิ่มอย่าป๋าแม่ลำเภากับอาจารย์ต่ายเด้อ ให้กำลังใจกันไป
บ่ถิ่มดอก ถ่าอยู่นี่
เตี้ย
ลงไปบ่ได้ ถ่าอยู่
เตี้ย
เอาหลังนั้นมาที่นี่บ่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจสองเฒ่า มีกำลังใจ พาพี่น้องเฮาลงท่งลงท่าไปเรื่อยๆ แต่ละมื้อ ฮะ คือเสียงโตนจุดอยู่ทางพุ้น คือเสียงกบโตนจุดอยู่ทางพี้ จักแล้วเสียงดังโตนจุกคนนั้น <laughs> โอ้ย แต่อยากหัวแท้ เป็นจั่งใดพ่อ เป็นจั่งใด
โอ้ย บ่แม่นบั้งกบเด้อนี่
เป็นจั่งใด อีปูติ
โอ้ย คันมันสิเข้าคักปานนี้
<laughs> หมุนขึ้นมา <laughs> หมุนมา นั่นเด้ จะได้ยินเสียงกบบ่ จะได้ยินเสียงกบบ่ มันโตนจุด <laughs> อีปู อีปูเข้าเบิดหลาย ใส่
บ่แม่นธรรมดาเด้
ป๊าด อันนี้เป็น <laughs> ซาว
โอ้โธ่ ข่อยสิมาใส่เอาเจ้าได้บาดนี้ ดองเด้พี่น้องนี่เนาะ
เอาไปดอง
ปื๊ด สองหลังนี่
สอง <laughs> สองสัง สองหลังนี่ได้เป็นปุกหมดตัวนี่ ป๊าดเนาะ ไปเลยอีก อยู่ใส่อีก หาบ้าง
อีกสาหน่วยนั่น
สาหน่วยนั่น ไปเดินเดินพี่น้องเดิน
นี่ว่าเนาะ สาหน่วยนี่เนาะ
ไปแล้วพี่น้อง ลงไปอีกแล้ว มันมาอีกสานี่สิเป็นจั่งใด ให้อีกสานี่สิเป็นจั่งใด เป็นจั่งใด เอาทั้งเอาทั้งคุบ <laughs> เป็นจั่งใด หมานบ่ หมานอีกกบบ่ <laughs> ป๊าด เดี๋ยวไปเห็นมานำกันบ่พี่น้องพุ่น ปื๊ด มาใส่บั้งกบเพิ่นมาใส่กับหมาคู่ใจเพิ่นล่ะ แม่ลำเภาบ่ได้มานำมื้อวานนี่ เพิ่นมาใส่ห้าหลังก็ไปใส่กบอยู่นาก่อนว่าซั่น จักห้าหลังก่อนว่าซั่น แม่ลำเภาเลยบ่มานำมื้อวานนี่ <laughs> ได้พ่อ เด้อ
เอา
ไปอีกสองกันปะ
เหลืออีกสอง
อีกสองหลัง
เหลืออยู่สานั่น
อีกสานั่น แต่ว่ามันถึงจะอ้อมไป ไป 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 โอ้ย ฝนก็ตกรินพี่น้องทั้งฟ้าว เอามา เทกออกให้พี่น้องเฮาเบิ่งดู
เป็นได้ก็
เป็นจั่งใดกระดอกกระเดี้ยแท้ เอ๊ะ สามหลัง พ่อ
นี่หลังนึง
นี่อีก ป๊าด
เฮ้ย หนีมือคน เดี๋ยวนี้
เปิดไป
มันมีตัวนึง
ป๊าด เหงื่อจนบ่ยัง บ่ยังจักเม็ด ป๊าด สามหลังเด้นี่ อีกสองหลังทันไปยาม
ว่าสิใส่เอากบ พอได้กบ
กบมีขา 10 ขา
เออ เออ เออ
ไป เอา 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 เสียวออกแล้ว ข้อยก็บิดนำเจ้าดิ
เออ
ป้า พี่น้องเขาเห็นบ่
สามนี่
สามหลังดินี่ ไปเบิ่งเลยอีกสองหลัง อยู่ศาลนั่น ไปนำไปเบิ่งกันเฮา
ไป ใส่กระคุไปเลย
ใส่กระคุไป ยืมกระคุพ่อใหญ่ ไปเดิน มาฮอดแล้วพี่น้อง มาฮอดสาที่เจาะน้ำบาดาลมื้อนั่นล่ะ ออกดีดีเด้นี่พี่น้อง ออกคัก
กบใหญ่ตัวนึง
มันหยัง
กบใหญ่ตัวนึง
เอากบใหญ่ตนจังใด ใส่อันบั้งเจ้าใส่ <laughs> บั้งปลาไหลเจ้าก็ตั้งปลาไหล <laughs> บั้งกบเจ้าก็อยู่พี้ กบก็โตนทวนลงพุ้น <laughs> ใส่เบิ่งเป็น <laughs> ว่าก็อยากหัวอยู่เด้ ลางเทื่อก็ได้ เอาดีๆ เห็นบ่อันนี้ บั้งนี่บ่มีฮอดปู บ่มีฮอดกบ
แต่ว่ากบก็บ่เข้า
ซื่อๆ อยู่ เทกออกให้มันกินซะ เนี่ยนะ
ยังว่า
อันนี้แปนปล่อยลอย แต่อยากหัว แต่แสดงสานี่บ่มีอีปู <laughs> โอ้ ก็อยากหัว
มีกบแต่ว่ากบบ่เข้า
พุ้นน่ะ อันกบอันโดดทวนลง
ตกไง
แต่อยากหัว เอาขึ้นมา เอาปีน อย่าจะหงายหลังทวน
ไปเบิ่งอีกหลังหนึ่งก่อน
ไปเอามาพุ้นหลังหนึ่งพี่น้องอยู่พุ้น เดี๋ยวไปงมตอหมอบอยู่พุ้น ไปเอามา ไปเอามา กับบรรยากาศฝนตกรินเด้อพี่น้อง ฝนตกรินทั้งรีดฝน เป็นไดพ่อ เออ บ่มีหยังเข้า ปูก็บ่มี เอา มาข่อยมาเงิดแต่ <laughs> โอ้ย กันฮู้จักสิละใส่สาพุ้นเนาะ ใส่ <laughs> สานี่กบโดดทวนๆ นี่ต้องบ่กินเหยื่อ บ่เข้าพร้อม เอากะซ่างหัวมันอยู่สาเจ้าของนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> สาที่พากันมายกกันปลานี่ล่ะ พากันมายกนี่ล่ะ <laughs> แต่อยากหัวพี่น้อง อยากหัวใส่กบผัดอีปูจนว่า มา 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 พ่อมา <laughs> เป็นได
โอ้ย เมื่อย
ไม่มีอะไรเลยติ
เมื่อยปีนสา
<laughs>
เมื่อยปีนสา อ่ะ
บ่อันนี้ดอก บ่อันเสียใจดอก เพราะว่า
เออ ได้อีปู
ได้อยู่ ได้อีปูอยู่
เกินคาดเลยพี่น้อง
เกินคาด เกินคาด เกินคาด
แนวแซ่บคือกันตัวนี้
เอ๊ะ เนี่ยล่ะแนวแซ่บ
ไป โถ่ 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 เอ้า คลิปนี้พาพี่น้องเฮายามบั้งกบ แต่ว่าบ่ได้กบจักตัว แต่ว่าได้หยังนั่นพี่น้องเฮาคงสิฮู้จักอยู่ดอก คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ